ไปกันดีกว่าครับ
Oh, light me up with a bright smile on now. Take me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จอมบึงนะครับ
eyes
จังหวัดราชบุรี เดี๋ยวผมวันนี้จะไปขึ้นเขาล้านกันครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเชือดกันเองครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่าที่เขาล้านมีอะไรกันนะครับ นี่กินก๋วยเตี๋ยวเอาแรงก่อนครับ อันนี้สภาพตอนนี้ 7:30 เดี๋ยวไปดูสภาพกันอีกทีว่าตอนขึ้นเขาแล้วสภาพจะเป็นยังไง ตอนนี้เราก็อยู่กันหน้าทางขึ้นเขาล้านแล้วนะครับ เป็นไงอานนท์พร้อมยัง
ยอดมาก
นู่นครับลูกนู้นที่เราจะขึ้นกันครับ เขาล้าน เดี๋ยวไปกันดีกว่าครับ ตอนนี้กำลังเดินไปหาทางเข้าเกาะล้านอยู่นะครับ ถนนที่เดินตอนนี้ยังเป็นทางลูกรังอยู่ เป็นถนนรอบเขาล้านครับ รถเข้ามาไม่ได้ ที่จริงมันก็เข้าได้แหละ รถกระบะเข้าได้ครับ รถผมรถเก่งเข้าไม่ได้ นี่อานนท์ครับอานนท์ยังฟิตอยู่ครับ ไอโอ้มึงมาพามาทำไร ไปกันต่อ ตอนนี้เราก็ถึงปากทางเข้าจุดสตาร์ทหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับตรงนี้
ใช่นะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มลุยป่าแล้วครับ ไปดูกันนะครับ ผมกับอานนท์อารมณ์ชื่น สภาพจะเป็นยังไง ไปครับ
โอ้โห
โอ้เข้าป่าของจริงเลย
สะใจไหม
<laughs> ตอนนี้คนนำทางผมนี่อานนท์นะครับ คอยแหวกทางให้ผมอยู่ครับ ดูนำผม คนนำผมนี่คอยแหวกทางนำหน้าให้ผมอยู่นะครับนี่ <laughs>
ใช่ปะปวดหลัง โอ้ย
ไป
น่าใช่แล้วมั้งฮะ หรือว่ามันเลี้ยวทางนี้ มันตรงหรือเปล่า GPS เนี่ย
ใช่แหละ ไป ลุยกันต่อครับ
โอ้ เอากูมาทำอะไรเนี่ย
<laughs> ไปเราจะไปกอไผ่กันต่อครับเป็นไงอานนท์สภาพร่างกาย <laughs> พร้อมอยู่พร้อมอยู่ไหม
ไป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 
อันนี้หัวใจเต้นเท่าไหร่แล้วนี่ตอนนี้
138
ฮะ138พักก่อนแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวเราจะไม่จบทริปกันครับ
เขาโตขึ้นมาเฮี้ยเลย
เดี๋ยว เราไปค่อยๆไปกันครับ ไม่รีบไม่ร้อน
บอกแล้วให้เตรียมที่กันยางมาด้วย
ดูไว้นะครับ นี่คือวิถีชีวิต ที่แท้จริงครับ แผนคือการไม่มีแผนครับ แล้วเราก็ไม่ได้เตรียมอะไรกันเลยครับ เสื้อผ้าคือชุดธรรมดาเลย
ไงอะทั้งเมืองกรุง
<laughs>
เขาป่า
ดูสภาพอานนท์นี่เสื้อผ้าชุดเดินป่าครับนี่ <laughs> เราก็เห็น ภาพโดยรวม
เข้าร้านครับค่อนข้างจะรก
ตอนนี้เราก็เดินกันถึงจุดตรงไหนของเขาล้านแล้วก็ไม่รู้ครับ พักเบรกที่2ครับ สัก5 นาที แต่โดยรวมทางไม่ได้โหดมากครับ ชิวๆครับ มันไม่ได้ชันด้วย ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงบน ลาน
หัวร้านแล้ว
หัวล้านนะครับ ที่เขาเรียกว่าเขาล้านนะครับ เดี๋ยว ผมเดินสักแป๊บนึงเดี๋ยว ให้ดูครับเป็นไง นี่ครับ นี่อานนท์ นี่นู่น นี่ครับ คือ บนยอด เขาล้าน จังหวัดราชบุรีครับ ถ้ำเหรอ
ใช่แค่นี้แหละ
ตอนนี้เราก็อยู่กันบนยอด เกาะล้านเอ้ยไม่ใช่เกาะล้าน เขาล้านครับ นี่บนยอด บรรยากาศ โดยรวมครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปให้สุดก่อน อันนี้ อยู่ช่วงทางขึ้นครับ สุดแล้วครับ ขึ้นไปบนนี้น่าจะยอดแล้วแหละ ยอดเขาล้านครับ ครับ ยอดเขาล้านครับ กำลังจะขึ้นครับ โอ้ลื่นไหม ไม่เห็นหินครบครับ ทำไรอะนนท์ เดี๋ยวเราขึ้นไป บนยอดก่อน
สุดแล้ว
ตรงนี้ก็
เพราะนี่ไง
นี่คือบนยอดเขาล้านนะครับ ผมขึ้นมากับอันวันนี้ เมื่อคืนก็นอนโคตรดึกเลย ขึ้นมาก็วิว360ครับ อ่ะ หมุน
ส่งต่อ
หมุนรอบเลยหมุนรอบเลย
กลางคืนแฮงเอาท์ เช้าเที่ยวป่า สุดยอดครับ ผู้ร่วมชะตากรรมสองหน่วย
วันนี้ ผู้ร่วมชะตากรรมผมคืออานนท์อารมณ์ชื่นครับ รอบหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่า ใครจะมากับผมครับ อาจจะพามาได้ทริปละคนครับ แล้วรอบต่อไปรอบสองคงไม่มีใครมาซ้ำกับผมครับ วิวภูเขาด้านหลังก็น่าจะเทือกเขาตะนาวศรีครับฝั่งนู้น
แรงกันยอด
ที่เห็นขาวๆนู่นน่าจะแกรนด์แคนยอนแต่มันเป็นของเหมืองครับ ไม่รู้เขาจะให้เข้าหรือเปล่า น่าจะต้องขอเข้าอะครับ ถ้าจะเข้าไปถ่ายรูป แล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยว คงลงกันแล้วแหละ
시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌
ตอนนี้เราอยู่กันบนเขาล้านครับ ยอดเขาล้านนะครับ อานนท์สรุปให้หน่อยดิ
จะพูดยังไงดี ไม่ได้ลำบากมากมายครับ ก็ แต่ว่าทางขึ้นรกนิดหน่อย ก็ควรที่จะเตรียมเสื้อแขนยาวนะ น้ำดื่มเตรียมให้พร้อมแล้วกัน ก็ไม่ผิดหวังครับนะ
ของดีเมืองราชบุรีครับ
ครับ
น้อยคนรู้จักครับ ผมราชบุรีเกิดมาปีนี้เข้า28ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกครับ <laughs> เพิ่งรู้จักเหมือนกันครับ ว่ามันมีที่แบบนี้ด้วย ก็หนึ่งทางเลือกที่จะไปสวนผึ้งนะครับ เขาแหลม
สำหรับคนรักธรรมชาติ ไม่ควรพลาดละกัน
ฝึกหัดเดิน ขึ้นชิวๆครับ เขาล้านเดินจริงๆอ่ะ20 นาทีอะครับ ก็ถึงแล้วเดินเรื่อยๆนะครับ จาก จุดเริ่มต้นทางขึ้นข้างหน้าเลยนะ ทางขึ้นตีนเขานะครับ เดินขึ้นมาบนยอด 20 นาทีครับ แล้วทางก็ มีไกด์ไลน์นำทาง ที่เป็นทางเดินไว้อยู่แล้วครับ ยังไงก็ไม่หลงครับ ขึ้นมาบนยอดเขาได้แน่นอน
สำหรับมือใหม่หัดเดิน
ดูครับนี่ พวกผมนี่ไม่มีอะไรเลยนี่ ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์เสื้อก็เสื้อธรรมดากางเกงก็กางเกงยีนคือชุดอยู่บ้านเลยครับ เดินขึ้นมากันได้ก็ ทุกคนก็มาได้ครับ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งจะลงกันแล้วแหละ ลมพักนั่งกินลมชมวิวเย็นๆไปก่อนครับ ครับมาเจอกันครับ วันหน้าน่าจะเขาแหลมครับเดี๋ยว ไม่รู้คนนี้คงไม่ไปแล้วแหละเขาแหลมอ่ะเดี๋ยวหาคนใหม่ก่อนคนที่จะไปกับผมครับ